ทั้งหมด 50 แม่ค้าส่งบิลมา <laughs> เออตายแล้วนะคะจ้างอยากหัวให้นำเจ้าของช้าง <laughs> การตั้งมีโทรศัพท์หลุดใส่ไม่ได้ถือเอา ใช่ค่ะคุณแม่ วันนี้คือเออมากเลยอะ นี่นะคะบ้านปุ๊กกี้นะคะออเดอร์เดี๋ยวอ่านอีกที คุณแม่สา เอ้ยยายแหลวจากคุณแม่นี้ ปุ๊กกี้อ่ะ เอ้า ทำไมวันนี้โฆษณามันเข้าอ่ะ โอ้โห เออพอกันแม่วันนี้พระภัยกับคุณโอเข้ากัน น้องโก้กลับไปแล้วจ้า วันนี้โฆษณามันเข้าบ่อยมากเลยแป๊บมันตัดแป๊บแป๊บมันตัดงง วันนี้นะคะคุณยายนะคะวายุกำลังลงหญ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายคลิป ก็จะได้จากคุณแม่สาว30ได้จากคุณแม่จงรักคุณแม่วาสนาอีก20ปุ๊กกี้หิวแล้วปุ๊กกี้โยนแล้วน่ะ เดี๋ยวลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆแป๊บเดียวปุ๊กกี้ท้ายบ้านแล้วนะคะนี่ ป้าถือนะจะไปถ่ายคลิป50แล้วใช่ไหม
50 50 เออ
คุณแม่สา
<coughs> ปุ๊กกี้เขาโยนดินใส่พวกเรา เขาโยนดินมาข้างหน้า
คนถือกล้องก็อ่านไม่เห็นด้วยนะแม่ตุ๊ก
มองไม่เห็นค่ะแม่
ต่อไปไปติงเล่ยายแหลวนะคะ จากคุณแม่นินะคะ